วันนี้ค่ะพี่เน่จะใช้สูตรนะคะจากหนังสือรวมสูตรสมูทตี้ของ Oriental Coffee เล่มนี้ค่ะวันนี้นะคะพี่เน่จะมาทำเมนูไอศครีมปั่นนะคะใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่พี่เน่พี่หน่อยและทีมงาน Oriental Coffee
ขอกำลังใจเล็กๆ น้อยๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อยากได้ความรู้ดีๆเมนูอร่อยๆคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เดี๋ยวพี่เน่กับพี่หน่อยนะคะ จะหาความรู้และเมนูอร่อยๆ มาฝากให้กับทุกคนค่ะทำเป็นคลิปวิดีโอให้เลย
ถ้าสนใจสินค้าอะไรที่ใช้ในคลิป
สามารถกดตะกร้าได้เลยนะคะ
กดสิ
กดเลย
สวัสดีค่ะพี่เน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะพี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆแล้วก็ทำง่ายๆมากๆที่บ้านเลยนะคะวันนี้ค่ะพี่เน่จะใช้สูตรนะคะจากหนังสือรวมสูตรสมูทตี้ของ Oriental Coffee เล่มนี้ค่ะมาทำเมนูนะคะให้ดูเลยค่ะว่าเนี่ยเวลาที่เราทำตามสูตรแบบนี้ค่ะแล้วเราได้รสชาติของเครื่องดื่มออกมาเป็นยังไงนะคะวันนี้นะคะพี่เน่จะมาทำเมนูไอศครีมปั่นนะคะเพราะว่าในเล่มนี้เขามีทั้งผลไม้ปั่นสมูทตี้ปั่นนะคะไอศครีมปั่นนมปั่นมิลค์เชคนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยค่ะนะคะแล้วก็พี่เน่ก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไอศครีมปั่นกันเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วนะคะพี่เน่เนี่ยก็คือทำตัวไอศครีม two-tone ตัวนี้เอาไว้ใช่ไหมคะก็คือเป็นกาแฟกับช็อกโกแลตนะคะไอศครีม two-tone ที่ผสมรวมกันเนี่ยค่ะวันนี้เราก็เลยจะมาทำเป็นไอศครีมปั่น two-tone เนี่ยแหละค่ะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรวมกันก็น่าจะเหลือโทนเดียวนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันค่ะถ้าหากว่าใครที่มีหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยก็คือเปิดดูตามได้เลยนะคะหน้า31แล้วกันค่ะนี่นะคะก็จะมีสูตรไอศครีมปั่นนะคะที่เป็นสูตรสำหรับ92 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะวันนี้พี่เนยก็เลยว่าเดี๋ยวเราทำกันเนี่ย3แก้วเลยละกันเนาะนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะหนังสือเขาจะบอกนะคะว่า วัตถุดิบที่เราใช้เพิ่มมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยก็จะมีไอศครีมนะคะ ก็รสชาติอะไรก็ได้เนาะที่เราจะทำนะคะก็คือหนังสือเล่มนี้จะเป็นเรียกว่าเป็น base ให้มากกว่านะคะจะไม่ได้แบบว่าบอกทุกเมนูว่าไอศครีมสตรอเบอรี่ทำแบบนี้ไอศครีมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่า base คือประมาณนี้ไอศครีมนะคะก็จะมีวัตถุดิบนะคะก็จะมีไอศครีมนะคะมีน้ำเชื่อมมีนมข้นจืดค่ะมีวิปปิ้งครีมนะคะแล้วก็มีน้ำแข็งเนาะโอเคไอศครีมเรามีเรียบร้อยละนะคะทีนี้เดี๋ยวพี่เนก็จะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำ92 ออนซ์กันก่อนเลยนะคะสูตร 92 ออนซ์ค่ะเขาก็จะบอกว่าไอศครีมนะคะเดี๋ยวเราจะใช้กันอยู่ที่3สกู๊ปนะคะ พี่เนกก็มีสกู๊ปสำหรับตักไอศครีมมาเรียบร้อยนะคะจริงๆต้องบอกว่าก็เราอาจจะลองกะกันดูก็ได้นะคะเพราะสกู๊ปของบางบ้านบางร้านอาจจะเล็กอาจจะใหญ่ไม่เท่ากันนะคะเสร็จแล้วค่ะเราก็จะมีน้ำเชื่อมนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเชื่อม2ออนซ์แล้วก็นมข้นจืด1ออนซ์นะคะวิปปิ้งครีมอีก15 ml นะคะอ่ะมาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะพี่เน่ใช้เป็นเครื่องปั่นรุ่นนี้นะคะ Elton 2ค่ะ แบบมีกล่องเก็บเสียงเนาะโอเค เราก็จัดการเลยค่ะถ้าสูตร12 ออนซ์นะคะเราใส่ไอศครีมที่3สกู๊ปนะคะพี่เน่ก็ตักเลยนะคะก็จะมีความแบบมีช็อกโกแลตกับมี เขาเรียกว่าอะไรนะช็อกโกแลตกับกาแฟนะคะที่แบบผสมรวมกันอยู่เนาะก็ตักลงไปเลยอันนี้1นะคะ ไอศครีม3สกู๊ปนะคะแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ2ออนซ์ค่ะพี่เน่ใส่เลยนะคะจริงๆแล้วเรื่องของความหวานนี่คือเราปรับมากน้อยตามเราชอบได้นะคะแต่ว่าสำหรับคลิปเนี้ยพี่เน่จะทำตามสูตรเลยนะคะตามสูตรที่เรามีอยู่ในหนังสือเลยนะคะ นมข้นจืด1ออนซ์นะคะ1ออนซ์ก็คือ30 ml นั่นเองนะคะเมื่อกี้นี้น้ำเชื่อมคือ2ออนซ์คือ60 ml เนาะแล้วก็นมข้นจืด30 ml นะคะหรือว่า1ออนซ์ใส่ลงไปค่ะเพิ่มความมันเข้าไปอีกนะคะ วิปปิ้งครีมค่ะ15 ml นะคะ วันนี้พี่เน่ใช้วิปปิ้งครีมของ M Milk นะคะนี่นะ15 ml ค่ะเทลงไป นี่เพิ่มความมันเข้าไปอีกนะคะ ในหนังสือบอกให้เราใส่น้ำแข็งนะคะตามแก้วเลยค่ะ12 ออนซ์นะคะ1แก้วครึ่งอันนี้ก็คือ1แก้วนะคะพี่เน่ก็ใส่ลงไป แล้วก็อีกครึ่งแก้วนะคะใส่ลงไป กดเลือกเลยนะคะแล้วก็กดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่30วินาทีนะคะแล้วก็ความแรงพี่เน่เอาระดับ3พอค่ะแล้วก็กดสตาร์ท เรียบร้อยนะคะเราก็ มาดูไอศครีมปั่นของเราเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะเราก็ตักใส่แก้วได้เลยนะคะ โอ้ ออกแนวแก้วนี้นี่ช็อกโกแลตจะมากกว่ากาแฟนะคะ อันนี้ก็คือก็ต้องบอกว่าเหมือนเป็นมอคค่าปั่นเนาะเพราะว่ามีความแบบมีช็อกโกแลตมีกาแฟนะคะที่ปั่นรวมกันอยู่ค่ะนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะเป็นไงคะ นี่ตอนนี้ไอศครีมปั่น92 ออนซ์ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะนี่นะคะ1แก้วผ่านไปค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำสูตร 16 ออนกันบ้างนะคะเดี๋ยวพี่เน่เคลียร์นี้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำสูตร 16 ออนกันค่ะ 16 ออนนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าสูตรหนังสือว่าไงนะคะก็เป็นไอศครีมปั่น 16 ออนนะคะก็คือจะใช้ไอศครีมที่ 4 สกู๊ปนะคะแล้วก็น้ำเชื่อม 3 ออนนะคะเดี๋ยวพี่เน่ขอลดเหลือ 2 ออนพอนะคะแล้วก็นมข้นจืดคือ 1.5 ออนคือเพิ่มมาจาก สูตร 12 ออนนิดนึงนิดนึงทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีวิปปิ้งครีมเพิ่มขึ้นมาเป็น 20 ml มาทำกัน ไอศครีมนะคะตักเลย4สกู๊ปนะคะ นี่ ใส่ไปเลยนะนิดหนึ่งนะคะ มาค่ะตามสูตรนะคะ 16 ออนเนี่ยเราจะใช้น้ำเชื่อมเนี่ยที่ 3 ออนนะคะพี่เน่ขอลดเหลือ 2 ออนเพราะว่าพอเราชิมจากสูตรเมื่อกี้นี้แล้วมีความหวานไปนิดนึงอันนี้คือสำหรับพี่นะ ที่แน่ๆคือไม่ใช่อะไรนะพอทำเสร็จคือพี่จะเก็บไว้ทานเองไง <laughs> พี่ก็เลยแบบว่าต้องเอาความหวานที่ตัวเองชอบแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะคือปรับหวานมากหวานน้อยตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นนมข้นจืดนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะนมข้นจืดตามหนังสือก็คือเขียนไว้ว่า 1.5 ออนนะคะก็คือ 45 ml ค่ะเราก็ใส่เลยนะคะ 45 ml ก็เต็มแก้วนี้ไปได้เลยค่ะนี่นะคะนมข้นจืดปรื๊ด แล้วก็วิปปิ้งครีมนะคะที่ 20 ml ค่ะเราก็ใส่เลยนะคะวิปปิ้งครีม 20 ml นี่นะคะประมาณนี้เทไปเลย น้ำแข็งแก้ว 16 ออนค่ะใส่ 1 แก้วครึ่งนะคะพี่เนก็ใส่เลยนะคะนี่คือ 1 แก้วแล้วก็อีกครึ่งแก้วนะคะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จัดการปั่นได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าถ้าเครื่องปั่นที่แบบว่ากำลังไม่แรงอาจจะปั่นไม่ไหวนะคะเพราะว่ามีแต่ของแห้งๆทั้งนั้นเลยนะคะคือของที่เป็นน้ำแบบเหลวๆน้อยมากเนาะก็ลองดูนะคะถ้าใครปั่นไม่ได้ก็อาจจะคนๆให้แบบว่า ให้แบบคือเนื้อเขาเข้ากันได้ปั่นเครื่องปั่นจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้อันนี้ตัวเอลตัน2นี่ก็คือว่าเขาสามารถที่จะแบบว่าคนมีแรงทีนี้เอลตัน2เนี่ยก็คือเขามีกำลังแรงค่อนข้างแรงนะคะในการคนก็ปล่อย โอเคค่ะนี่นะคะมาดูเนื้อไอศครีมปั่นของเราค่ะเป็นไงบ้างนะคะมาดูกัน นี่เลยเป็นไงคะเนียนกริบเลยนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ตักใส่แก้วได้เลยค่ะถ้าหากว่าใครอยากจะแบบว่ามีความเดี๋ยวนิดนึงเนาะอันนี้ในฐานะที่เขาเป็นแบบไอศครีมออกแนวช็อกโกแลตเนาะ เรามีความแบบแต่งแก้วกันนิดนึงก็ได้นะคะนี่พี่เนกก็บีบซอสที่แบบว่า <laughs> มีน้อยนิดมาก บีบซอสกันนิดนึงก็ได้แบบนี้นะคะแต่งแก้วให้ลูกค้าหน่อยซอสที่ไม่ค่อยจะมีแล้ว โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำสูตร 22 ออนซ์กันบ้างค่ะว่าหนังสือเนี่ยเขาให้สูตร 22 ออนซ์ของเรานะคะแล้วก็ทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างมาทำกันเดี๋ยวเคลียร์นี้ก่อนนะคะ พอเป็นสูตร 22 ออนซ์นะคะในหนังสือเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยใส่ไอศครีมนะคะ ไป 5 สกู๊ปนะคะแล้วก็ใส่น้ำเชื่อม 4 ออนซ์เดี๋ยวพี่เน่จะลดเหลือ 3 ออนซ์นะคะก็คือ 90 ml ค่ะแล้วก็ใส่นมข้นจืด 2 ออนซ์หรือว่า 60 ml นะคะวิปปิ้งครีมใส่ไป 25 ml ค่ะอ่ะมาทำกัน เดี๋ยวรอบนี้นะคะพี่เน่ขออนุญาตใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะเพราะว่าพอไอศครีมอยู่ข้างล่างค่ะมันมีความหนืดก็เลยว่าเดี๋ยวเราลองปรับนะคะใส่น้ำแข็งไปก่อนเลยค่ะ1แก้วนะคะแล้วก็ไม่เอาครึ่งด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันเลยอยากให้มันแบบเข้มข้นเข้มข้นนะคะแต่ว่าด้วยความที่น้ำแข็งของพี่เน่ค่ะเป็นน้ำแข็งแบบก้อนใหญ่นะคะถ้าหากว่าเป็นน้ำแข็งแบบว่าที่เป็นน้ำแข็งที่เป็น unit เล็กหรือว่าเป็นน้ำแข็งป่นอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้อะค่ะก็น่าจะมีความแบบมีน้ำเยอะกว่านี้นะคะทีนี้ค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะใส่ไอศครีมนะคะ22 ออนซ์ใส่ไป5สกู๊ปนะคะก็จัดการตักเลยนะคะอันนี้เริ่มละลายละเพราะว่า วางเอาไว้ข้างนอกนานนี่นะคะ1ค่ะ น้ำเชื่อมค่ะเขาให้เราใส่4ออนซ์นะคะเดี๋ยวเราใส่3ออนซ์ก็พอนะคะ90 ml อันนี้2ออนซ์นะคะใส่ไป อันนี้อีก1นะคะใส่ไป หวานมากหวานน้อยเพิ่มรสกันเอาตามที่ชอบนะคะ นมข้นจืดนะคะ2ออนซ์หรือว่า60 ml ค่ะพี่เนใส่นะคะอันนี้1ค่ะ อันนี้อีก1นะคะ วิปปิ้งครีมนะคะ25 ml ค่ะใส่ไปนะคะนี่นะคะประมาณ25 ml ใส่ไป แค่นี้เลยค่ะเราเตรียมตัวปั่นกันได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะนี่ จะเห็นว่าพอเราใส่น้ำแข็งก่อนนะคะคือ เครื่องจะปั่นง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ เพราะว่าไอศครีมเขาหนืดนะคะพอเราใส่ลงข้างล่างแล้วบางทีแบบว่าตัวเครื่องจะทำงานหนักเพราะนั้นใครที่เครื่องปั่นไม่แรงมากพี่เนี่ยแนะนำว่าให้เราใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะแล้วก็พวกอย่างอื่นๆตามทีหลังเนาะโอเคอ่ะมาได้แล้วค่ะอันนี้เนี่ยอาจจะเหลวนิดนึงเพราะว่าพี่เน่ใส่น้ำแข็งน้อยลงนะคะกลายเป็นว่าใส่น้ำแข็งน้อยไปอีกแล้วก็ดิฉันจะปรับทำไมเนี่ย นะคะโอเค เลยกลายเป็นแบบเหมือนไอศครีมปั่นที่แบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะแบบ floating เลยนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าเราได้เป็นเหลวๆแบบนี้นะคะไม่คือพี่เน่จะแนะนำว่าเราสามารถทำเป็นอีกเมนูหนึ่งได้เลยนะคะถ้าเราปั่นออกแนวแบบว่าใส่น้ำแข็งน้อยหน่อยนะคะแล้วก็ ให้เนื้อเขามีความเหลวนิดนึงอะค่ะเราสามารถที่จะ top หน้าด้วยไอศครีมได้นะคะที่เขาเรียกกันว่าเป็นเมนู floating นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่เน่เอาไอศครีมมา top หน้าให้ดู นี่นะคะพอเราเสิร์ฟแบบนี้ลูกค้าแบบนี้ใช่ไหมเรามีความแบบ top หน้าไอศครีมนะคะให้ลูกค้าไป ซึ่งไอศครีมพี่เน่อาจจะเหลวนิดนึง วาง top ลงไป นี่นะคะนี่เสิร์ฟแบบนี้ได้เลย นี่เราเสิร์ฟแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะมีความแบบเป็นไอศครีมปั่นแล้วก็ floating ไปด้วยแบบนี้ค่ะก็เพิ่มมูลค่าให้กับเมนูไอศครีมปั่นของเรานะคะอ่ะโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอศครีมปั่นค่ะสูตร12 ออนซ์16 ออนซ์แล้วก็22 ออนซ์นะคะอันนี้ก็คือพี่เน่ทำตามสูตรของหนังสือเล่มนี้นะคะรวมสูตรสมูทตี้ค่ะก็ถ้าหากว่าใครสนใจอยากพี่เน่มาทำเมนูอะไรในหนังสือเล่มนี้ก็บอกเข้ามาได้นะคะใครที่มีเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้อยู่แล้วเนี่ยค่ะก็คืออยากให้พี่เน่มาแชร์วิธีการทำอะค่ะจะได้เห็นภาพเนาะเพราะว่าเขามีทั้งแบบสมูทตี้ทั้งผลไม้ปั่นนะคะทั้งไอศครีมปั่นนมปั่นมิลค์เชคนู่นนี่อะไรเงี้ยค่ะเยอะเลยใครอยากให้พี่เน่มาแชร์แบบเป็นเมนูอันไหนบอกมาเดี๋ยวพี่เน่จะมาแชร์ให้เนาะค่ะก็อันนี้ก็เป็นไอศครีมปั่นนะคะ12 16 22 ออนซ์ค่ะใครที่ทำไอศครีมเองนะคะหรือว่าจะไอศครีมซื้อก็ได้เนาะอยากจะมีเมนูใหม่ๆหรือว่าอยากจะทำขายอยู่ที่บ้านนะคะก็ ลองทำตามสูตรนี้กันได้เลยนะคะหรือว่าใครที่สนใจแบบว่าอยากจะมีหนังสือรวมสูตรสมูทตี้แบบนี้ค่ะนะคะเพราะว่าเราจะได้เอาไว้ทำทานก็ได้หรือว่าเอาไว้ทำขายก็ได้อย่างเงี้ยนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะก็ถ้ายังไงลองดู ลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะถ้ายังไงก็ฝากกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee กันเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆหรือว่ามีเมนูอร่อยๆมาให้ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็ขอตัวไปเลือกชิมวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะต้องไปจัดการอย่างน้อยสักหนึ่งแก้วค่ะนะคะเป็นของตัวเองแล้วก็ที่เหลือก็แบ่งให้น้องนะคะค่ะก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ